น้องพออายุเท่าไหร่ลูก
อายุยี่สิบสองเข้าแล้วค่ะยัง
ยี่สิบสอง
ไม่เจค่ะ
ก่อนหน้านี้ทำอะไรทำอาชีพอะไร
ต่อก่อนหน้านี้หนูเคยเป็นแม่บ้านค่ะ เป็นแม่บ้านขึ้นมาเมืองไทยประมาณห้าปีกว่าจะหกปีแล้วค่ะ
อ่าใช่ อ่า
อะไรแบบมีอะไรแบบขอตัวเองแล้วก็มีอยากมีเงินเพื่อบ้านแล้วก็
อืม อ๋ออยากมีอะไรเป็นของตัวเองอยากมีเงินเพิ่ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็หนูอยากให้พ่อพ่อแม่แม่สุขสบายแล้วก็หนูก็ไม่ได้เรียนตั้งแต่เด็กไม่ได้เรียนใช่ค่ะ
อ่า เอออ่าสุขสบาย ไม่ได้เรียน ไม่ได้เรียนคือไม่ได้เรียนที่พม่า
ใช่ค่ะ
ก็คือหนุ่ม ไม่ได้เรียนคือไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปเรียนโรงเรียนเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะไม่ได้ไม่ได้เรียนเราก็ไม่รู้
ก็คืออ๋อ
มันก็เราไม่มีความสามารถ
ไม่เรียนเอาแล้วรู้รู้รู้หนังสือป่ะนี่
รู้รู้แต่ว่าดูแต่ในโทรศัพท์เขียน
อ๋อ
เขียนจังว่าถ้า
แต่เขียนได้ไหม
เขียนพอได้ ถ้า
เออ
หนูเขียนหนังสือเนี่ยคนที่เก่งหนังสือเรียนหนังสือน่ะคนที่เรียนหนังสือสูงๆให้อ่านหนังสือของหนูเขาอ่านไม่ออก
อ่ะ อ๋อ
หนูเขียนหนังสือหนูอ่านแค่ตัวหนูคนเดียวเอง
อ๋อ
ว่าบอกว่าพ่อแม่บอกอะไรอะแบบ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เก่งหนังสือแต่แต่เด็กเราสมองไม่ดีมันก็ไม่เป็นไรนะ
อ่าอ่า อ่า อ่า
เราจะเก่งขึ้นมาได้สักวันหนึ่ง
อ่าฮะดูลาออกจากงานประจำ
ใช่ค่ะ
ทำที่นี่สี่เดือน
ฉีดเดือก่อนค่ะ
อ่ะพี่อยากดูว่าเท่าไหร่ แต่ดูสิ
นี่ค่ะรัวกาค่ะ
เอาลงมา
รัวกาค่ะ
สามแสนสี่สามแสนเก้าหูเกือบสี่แสนนะ
ใช่ เสี่แสนแล้วค่ะ